ถ้าเป็นรถรุ่นนี้เนี่ยมันมันได้หลายอย่างบางคนบอกว่าหุยเครื่องพันสองจะไปได้ไกลถึงอะไรกันขนาด
อะไรนะเมื่อกี้เมื่อกี้พี่เบนแบบแอบกระซิบโตโยต้าบ้าประหยัดน้ำมันมาก
อันนี้คือสบายๆเลย ใช่บาง
<laughs> ปางอ่ะโดยปกติเนี่ยสูงร้อยเจ็ดสิบห้านะก็ถือว่าเป็นคนขายาวประมาณหนึ่งอ่ะอ่ะ
อืม อ่าจับต้องได้
อันนี้ ค่ะอันนี้ดีเลยดีสำหรับปางมากๆ
นะคะ ดีเลย สำหรับนี่เลย
<laughs> แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วเขาอยากจะมาซื้อรถเหมือนปาง
ค่ะ
เขาแบบว่าจะได้อะไรพิเศษพิเศษจากเราบ้างไหมคะพี่เบน
Like Sonny and Cher.
สวัสดีค่ะพบกับปรางนะคะแล้วก็รายการ Talk กะ Yuu Insight นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือปรางออกมาเที่ยวนอกสถานที่อีกแล้วนะคะอยู่ที่โตโยต้านครปฐมสาขาบางเลนนั่นเองค่ะเดี๋ยววันนี้ปรางจะมาพบกับพี่ที่ปรึกษาการขายคนหนึ่งนะคะเพราะว่ามีปัญหาข้องใจอยากจะถามเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเราเข้าไปหาเขาข้างในกันค่ะ
Chillin' at the crib, but I think I'm about to step outside. Calling on my friends, thinking what I wanna do.
ค่ะและตอนนี้นะคะปรางก็อยู่ภายในโชว์รูมโตโยต้านครปฐมสาขาบางเลนนะคะอยู่กับพี่เบนนะคะซึ่งพี่เบนเนี่ยเป็นที่ปรึกษาการขายของที่นี่สวัสดีค่ะพี่เบน
สวัสดีค่ะ
ค่ะโหโชว์รูมนี่ก็ดูอบอุ่นมากเลยนะคะ
เป็นโชว์รูมเล็กๆของบางเลนค่ะแต่ก็ยอดขายก็ก็ก็ได้อยู่นะคะ
อ่า ปังอยู่ใช่ไหม โอเคค่ะพี่เบนที่ปางมาหาพี่เบนในวันนี้ก็เพราะว่าโดยส่วนตัวปางเนี่ยก็กำลังมองหารถสักคันหนึ่งที่แบบว่าไม่ต้องใหญ่มากไปไหนมาไหนก็คล่องตัวแล้วก็ประหยัดน้ำมันอันนี้สำคัญเลยแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นค่ะก็คือราคาไม่แรงมากสำหรับผู้เริ่มต้นทำงานแล้วก็ต้องการที่จะมีรถใช้ค่ะ
ไม่แรงมาก ตอนนี้ถ้าเป็นวัยรุ่นทำงานแรกๆก็ต้องเป็นตัวยาริสตัวเอทีฟ
ค่ะ ค่ะ เอทีฟเลย
ตัวเริ่มต้นเลย
ก็คือตัวนี้เลย
ใช่ราคาก็ไม่แรงมาก
อันนี้
จับต้องได้
ค่ะอันนี้ดีเลยดีสำหรับปางมากๆ
นะคะ ดีเลย สำหรับนี่เลย
Yeah, yeah, yeah. Diamonds in Mauritian, like it's Christmas. I be on your wish list. Know you wanna kiss this. Summer, summertime, don't lie. If you're thirsty, it's okay. I hear it.
ตัว Yaris Ativ มีจุดเด่นตรงไหนบ้างเอาเรื่องเครื่องยนต์ก่อนเลยค่ะเป็นสเปคประมาณไหนบ้างคะพี่เบน
ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือจะโดดเด่นก็คือเรื่องเครื่องยนต์พันสองเก้าสิบสองแรงม้า
อ่า อืมแล้วถ้าพูดถึงเรื่องความอึดของเครื่องยนต์อันนี้มันไปได้ไกลถึงแค่ไหนคะพี่เบน
เอาอุ้ยบางคนบอกว่าหุยเครื่องพันสองจะไปได้ไกลถึงอะไรกันขนาดจริงๆมันเคยมีคลิปทำของโตโยต้าอยู่อยู่ครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าตัวเองเคยดูหรือเปล่า
ค่ะ ไปไหนคะพี่เบน
ตาเคยดูแล้วไปดอยอ่างขางเลยตั้งแต่ช่วงที่แบบเปิดตัวเลยอะค่ะ
ก็คือ
แล้วแบบเหมือนมีการทดสอบกันว่าเครื่องยนต์มันสองสี่สูบของเราเนี่ย
ค่ะ
มันทำงานได้มีประสิทธิภาพขนาดไหนก็เอาตัวเอทีนี่แหละไปลองก็จะมีจริงๆมันมีหลายยี่ห้อนะคะก็จะมีพวกรถเป็นอีโคคาร์ที่เป็นเครื่องพันสองด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
อะไรที่เป็นรถเล็กๆอะค่ะ
อ่าก็แบบ
ใช่เป็นต่างค่าย
มีแบบมา battle กันหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่มามานี่กันก็ผลตอบรับก็คือรถเราก็ไปได้ถึงไม่มีปัญหาอะไร
อืมค่ะ
เกี่ยวกับพวกอ่าควบคุมไอเสีย หมายถึงว่าปล่อยก๊าซก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นมลพิษได้น้อย หมายถึงว่า
ก็คือเหมือนแบบถ้าเราได้คันนี้ไปขับก็คือเราจะรู้สึกว่าเราเป็นสาวรักโลกมากขึ้น
อ่าใช่ประมาณนั้น
<laughs> อ่าโอเคค่ะ
แล้วก็ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรเลย ก็อยู่ได้สบายๆเต็มถังนี่คือสบายๆเลย
อะไรนะเมื่อกี้เมื่อกี้พี่เบนแบบแอบกระซิบโตโยต้าบ้าประหยัดน้ำมันมาก
ใช่บ้าประหยัดน้ำมันมากคือหนึ่งต้องประหยัดน้ำมันต้องมาก่อนเลยอันดับแรก
<laughs> บ้ามาก ใช่
ถ้าเป็นรถรุ่นนี้เนี่ยมันมันได้หลายอย่าง ประหยัดน้ำมันด้วย
ใช่
ทนด้วย
ค่ะ
อึดด้วย แล้วก็อ่าไม่ได้เป็นไม่ได้สร้างมลภาวะ
อืม
ไม่ดีให้กับโลกเราด้วย
จะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเราแทน
ใช่ภาวะที่ดีให้กับโตโยต้า
<laughs> เราเป็นสาวรักโลกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ถ้าเป็นตัว Entry ตัวนี้ใช่ไหมคะก็จริงๆแล้วดีไซน์ของเขาเนี่ยมันก็จะออกเป็นแนวสปอร์ตแหละ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นแนวซีดานมันก็เหมาะสำหรับวัยรุ่น
ค่ะ
เหมาะสำหรับผู้หญิงตัวเล็ก
ค่ะ ไอ้ตัวเล็ก
ๆสำหรับผู้หญิงทั่วไปบุคคลที่แบบว่าเพิ่งจะทำงานใหม่ๆสเปคของเขาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะมีอยู่หลายหลายหลายสเปคอ่า
พูดง่ายๆก็คือตัวเนี้ยออกมาหลายรุ่นก็อาจจะมีรุ่นย่อย
มีค่ะ
ที่แบบแต่ละตัวก็สเปคไม่เท่ากันใช่ไหมคะแล้วแต่ละตัวมันต่างกันประมาณไหนบ้างอะ
ใช่ ตัวนี้ถ้าเป็นตัว Entry เนี่ยไฟมันจะเป็นไฟ multi-reflector ธรรมดาใช่แต่ว่ามันก็ส่องสว่างเป็นไฟสามช่องไฟเลี้ยวไฟหรี่
ค่ะ ค่ะ
ปกตินะคะขยับขึ้นมาเป็นตัวสเปคตัวอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวพรีเมียมเป็นตัวพรีเมียมไปเลยถ้าเป็นตัวท็อปไปเลยนะคะก็จะได้เกี่ยวกับข้อแตกต่างก็คือจะมีไฟ
อ่า ค่ะ อ่า
นะคะจะมีไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์เป็นไฟสวยเลยแล้วก็ไฟตัดเติมไฟตัดหมอกเข้ามาแล้วก็มี
ค่ะ
skirt เข้ามาแล้วก็ได้เป็นล้อแม็กเข้ามาเป็นล้อแม็ก
อืม
two-tone
ก็คือเรียกว่าตัว Entry เนี่ยมันก็เพียงพอแล้วสำหรับคนที่ต้องการรถจะใช้ใช่ไหมคะแล้วแต่ถ้าเกิดว่าสมมติใครที่อาจจะอยากได้เรื่องของดีไซน์ที่เพิ่มเติมจากตัวเริ่มต้นก็อาจจะต้องเอ่อมองขึ้นไปอีก
ใช่ ค่ะ
step หนึ่งเป็นเป็นตัวท็อปไปแทนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มองขึ้นไปอีก step หนึ่ง ใช่ ตัวรองท็อปตัวท็อปไปแทนอะไรประมาณแล้วก็เกี่ยวกับพวกโครงสร้างของรถ
ใช่ไหม โครงสร้าง
ใช่
ค่ะ
โครงสร้างที่โตโยต้าสร้างมาเป็นโครงสร้างของความอ่าจริงๆถ้าภาษานั้นก็จะเป็นโครงสร้าง จี โอ เอ เกี่ยวกับซับแรงกระแทก
จี โอ เอ ค่ะ
ได้ดี
แต่ถ้าพูดถึง จี โอ เอ มันอาจจะฟังยาก
อาจจะฟังยาก
อ่า
ใช่
ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันมันสร้างมาให้เหมาะกับการซับแรงกระแทกได้ดีประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ถูกต้องก็ตามพลศาสตร์ของทางโตโยต้าเลยที่เขาสร้างมานะคะแล้วก็
อืมค่ะ
safety
ค่ะ
ความปลอดภัยเพราะว่ามีถุงลมถึงเจ็ดใบกันเลยทีเดียว
ก็คือมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยชัวร์
ใช่มั่นใจเลยว่าปลอดภัยแล้วก็จริงๆอ่าถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะมีบางอย่างที่ลูกค้าเคยถามก็คือแบบทำไมไม่มียางอะไหล่เลยคือหนึ่งตอนนี้มันจะมีตัวอุปกรณ์เล็กๆเข้ามาก็คือเขาเรียกว่าตัวสูบลม
ค่ะ ตัวสูบลมอ๋อ
ไฟฟ้า ใช่ คือปกติถ้าสมมติว่ายางยางแตกยางรั่ว
อืม
เราก็เอาตัวเนี้ยจุกเนี่ยก็เสียบเข้าไปที่รถ
ค่ะ
แล้วมันก็จะทำงานเป็นไฟฟ้า เชื่อมให้มันหายรั่วแล้วก็วิ่งไปได้ถึงห้าสิบกิโลเลย
อ๋อ ก็คือภายในห้าสิบกิโลนั้นก็คือต้องหาอู่ให้เจอ
ใช่คือถ้ามันไกลขนาดไหนมันก็มีความรู้สึกว่าห้าสิบกิโลยังไงมันก็ต้องเจอร้านปะยางอ่ะ
<laughs> อ่าโอเคค่ะ
มันก็สะดวกสบายไม่ต้องมางัดไม่ต้องโทรถามเออไม่ต้อง มันค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย
ค่ะ โอเคค่ะ
ประหยัดน้ำมัน
ก็โดยคร่าวๆก็คือพี่เบนก็จะเล่าในส่วนของเรื่องสเปคเครื่องยนต์ต่างๆ แล้วก็พวกดีไซน์ภายนอกกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในรถกันว่าดีไซน์ภายในจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
โอเค
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ได้เลย
เข้าไปดูเข้าไปดูกันค่ะว่าในนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้
จริงแล้วถ้าเป็นตัวนี้ก็คือมันก็กว้างนะคะ
กว้างค่ะ
เข้ามาก็ได้ก็กว้างดูไม่อึดอัดเนาะอึดอัดไหม
ใช่ก็คือปางอ่ะโดยปกติเนี่ยสูงร้อยเจ็ดสิบห้านะก็ถือว่าเป็นคนขายาวประมาณหนึ่งอ่ะอ่ะ
อืม อ่า
แต่ก็ยังดูแบบว่าไม่ได้อึดอัดอะไรขนาดนั้นก็ยังแบบนั่งได้สบายๆอยู่
ใช่คือตัวเริ่มต้นนะคะ
อืมค่ะ
ก็ ถ้าเป็นพวงมาลัยก็ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นหนัง
อ่าฮะ
เป็นหนังสังเคราะห์
ค่ะ
ใช่แล้วก็มี ปุ่มควบคุม ควบคุมฟังก์ชัน
ตางๆอ่าก็คือปางเห็นตรงนี้ก็คือจะมีแบบไว้เอาไว้รับสายวางสายต่างๆหรือบางทีถ้าเราแบบฟังเพลงอยู่อยากจะเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรก็คือสามารถทำได้ตรงนี้เลย
ข่องต่างๆตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย อ๋อใช่ อ่า ใช่ค่ะตรงนี้เลย
ค่ะ ก็คือเขาก็คิดไปแล้วแหละว่าอะไรที่แบบจำเป็นบ้างสำหรับการใช้รถของเราเนาะ
ใช่สเปคตัวนี้มันก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากเท่าไหร่นะคะแต่ก็อะไรที่จำเป็นก็คือมันก็ยังมีลงอยู่ในตัวนี้
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นตัว
ใช่
ท็อปขึ้นมาหน่อยพี่เบน
ค่ะ
ตรงเนี้ยมันจะมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างคะ
มันก็จะเป็นหน้าจอแหละเป็นหน้าจอใช่แล้วก็สามารถเชื่อม
หน้าจอ ค่ะ
Apple CarPlay ได้
จริงๆดูข้างนอกเนี่ยอาจจะมองว่าคันเล็กๆแต่ว่า แต่คือเข้ามานั่งก็คือมันก็เพียงพอแล้วอะ
เข้ามาก็จะ ใช่ค่ะ
สำหรับคนตัวสูงก็คือไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยเพราะปางนั่งได้สาวสาวที่ตัวเล็กกว่าปางหลายๆคนก็อาจจะ
ใช่
<laughs> ก็นั่งได้
นั่งข้างนั่งข้างหลังก็ได้อีกสามคน
ใช่ ค่ะ
ก็ได้อีกสามคนแล้วก็ของข้างหลังเกี่ยวกับที่เป็นใส่สัมภาระข้างหลังก็ได้อีกอ่ะได้เยอะอ่ะ
อ๋ออันนี้สำคัญเลยค่ะอยากรู้ว่ามันแบบได้เยอะไหมเพราะว่าอันเนี้ยเป็นคนแบบบ้าหอบฟางมาก
ใช่ บ้าฟังมาก
บ้าบ้าของมากเดี๋ยวเราลงไปดูกันไหมคะโอเคค่ะพี่เบน
เราไปดูไปดู
โอ้โห
จริงๆ กว้างนะคะ
กว้างกว้างหนูว่ากว้างเลยแหละ
ใช่จริงๆก็ใส่ใส่ของได้สบายๆอะไม่
ใช่ค่ะ
เหลือๆอะค่ะถ้าเราถ้าเราไปต่างจังหวัดหรือไป ที่มัน
อืม
เดินทาง
ก็เหมาะนะสำหรับคนที่แบบอาจจะเดินทางบ่อย
ไปอันนี้ที่
อ๋อตรงนี้อันนี้เพิ่งรู้ว่าข้างในมันแบบว่าได้อีกชั้นหนึ่งอย่างนี้
ได้ได้ชั้นหนึ่งแล้วก็นี้จะมีใส่ที่เป็นน้ำหนกที่เป็นตัวปั๊มไฟฟ้าที่บอกเลยแล้วก็ถ้าลูกค้าบางคนเขาเขาถ้าเขาอยากซื้อยางอะไหล่มาเขาก็เอาตัวนี้ออกแล้วก็เอายางอะไหล่ใส่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ในกรณีถ้าสมมติว่าเขาอยากมียางอะไหล่ติดรถอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วก็เหมือนกับความสูงตัวนี้ก็คือไม่สูงมาก
ใช่ค่ะกำลังดี
เดี๋ยว เรากลับไปนั่งคุยกันด้านหน้าต่ออีกนิดหนึ่งค่ะพี่เบนไปค่ะ
ได้ได้
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ แล้วเขาอยากจะมาซื้อรถเหมือนปาง
ค่ะ
เขาแบบว่าจะได้อะไรพิเศษพิเศษจากเราบ้างไหมคะพี่เบน
จริงๆก็ตามใจลูกค้าอยู่เหมือนกันจริงๆก็จุดประสงค์ที่เราถามกันเลยลูกค้าอยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ถามก่อนบอก
มีการจบการขายอยู่แล้ว
บอกมาก่อนใช่ไหมคะเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวจัดให้ได้เลย
ใช่ เดี๋ยวหาให้
ค่ะ
อะไรได้ก็อะไรหาให้ได้ก็ให้ได้ทุกอย่าง
ถ้าลูกค้าอยากซื้อรถกับเซลเบน
อยากซื้อรถก็เซลเบนซะนะคะก็ <laughs> จริงๆก็เราก็
ก็หลังไมค์มา <laughs> ค่ะ
Facebook เราก็มีเบอร์ติดต่อ
อ่า ค่ะ
แล้วก็ ถ้าเป็นโดยตรงก็ เบอร์ติดต่อของเราของทางเราอยู่แล้ว
ค่ะ ฟังว่าเหมือนกับผู้ชมทางบ้านเนี่ยฟังมาสักพักแล้วก็อยากจะรู้ว่าเอ่อพี่เบนนะคะเซลล์สวยขนาดนี้จะแจกวาร์ปเราหรือเปล่าพี่เบนอ่ะ
แน่นอน
<laughs> แน่นอน รบกวนพี่เบนฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
ถ้าเป็นส่วนตัวค่ะก็จะเป็นเบนจา
ค่ะ
ของเพจของบริษัทก็โตโยต้านครปฐมสาขาบางเลนใช
ของสาขาบางเลนอ๋อก็มีเห่มือนกันใช่ไหม
ค่ะก็จะมีเหมือนกันแล้วก็เพจส่วนตัวของเรา
ค่ะ ค่ะเพจส่วนตัวพี่เบนชื่ออะไรคะ
เพจส่วนตัวพี่ก็เป็นโตโยต้า บางเลน สั้นๆ
มีนึกนิดนึง
<laughs> มีนึก
โอเคค่ะใครอยากตามก็ตามวาร์ปไปนะคะจะเจอกับพี่เบนนะคะหรือจะ walk เข้ามาในโชว์รูมเลยก็ได้
แล้วก็โชว์รูม ใช่แล้วก็มา walk ที่โชว์รูมแล้วก็ขึ้นมาบอกว่าอ่าขอคุยกับเซลเบนหน่อยค่ะสวยๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีคนเดียวไม่ใช่ <laughs> มีหลายคน
ค่ะ
<laughs> พิกัดก็จะอยู่ใกล้ๆกับตลาดแพปลาบางเลนธานี
ค่ะสมมติว่าลูกค้าบอกมาไม่ถูกเลยค่ะพี่เบนแจกเบอร์ติดต่อหน่อยได้ไหมคะถ้าจะติดต่อทางโชว์รูมเนี่ย
ถ้า
ได้ที่เบอร์ไหนบ้างคะ
ถ้าติดต่อทางโชว์รูมก็ศูนย์ สาม สี่ สาม เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง หกค่ะ
ถ้าลูกค้าจะมาเปิดปิดอ่ะเวลาทำการ
เวลาทำการก็จะอยู่ที่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะเปิดจันทร์ถึงเสาร์
ค่ะ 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 เปิดถึงวันเสาร์เลย
ค่ะวันอาทิตย์วันอาทิตย์ปิดแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าจะนัดวันอาทิตย์แบบเฮ้ยบางทีที่ทำงานหยุดวันอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะมานัดเจอกันที่โชว์รูมวันอาทิตย์เราก็ยินดีเปิดแล้วก็เข้ามาได้ตามปกติค่ะ
อืม ค่ะวันนี้ปังก็ต้องขอบคุณพี่เบนมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Talk กะ Yuu Insight อี พี ที่ สี่ ของเราในวันนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจทุกๆคนเลยนะคะ และสำหรับ อี พี หน้าค่ะ อี พี ที่ ห้า ปังจะพาทุกคนไปดูรถรุ่นอะไร แล้วก็จะพาไปเที่ยวที่โตโยต้านครปฐมสาขาไหนอีกนะคะ พร้อมกับแจกวาร์ปเซลล์คนไหนอีกนะคะ ต้องลองติดตามให้ดีนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ